มันรัดกันแล้วอ่ะพอดีแต่ว่า ไข่มันไม่เห็นหล่นจากท้องตัวเมียเลย ในวอร์ดก็สังเกตในวอร์ดก็ ไม่มีไข่ปลานะมีแต่วอร์ดเปล่าๆ แต่มันรัดกันแล้วนะ เดี๋ยวลองดูมันรัดอีกสักที ปกติมันรัดแล้วไข่จะร่วงแล้วตัวผู้จะว่ายลงไปคาบไข่ขึ้นมาอมวอร์ด แต่นี่ไข่มัน ไข่มันไม่ร่วงเลยอะรัดอยู่แต่ไข่ไม่ร่วง ตัวเมียมันท้องลมหรือเปล่า แฟบ เห็นป่ะสังเกตไม่มีไข่ร่วงเลย ไม่มีเลยสักเม็ด เออแปลกเหมือนกัน แต่ตัวตัวผู้ก็ทำเหมือนไม่มองเห็นไข่แล้วก็ไปอมวอร์ดอยู่นะ แต่สังเกตดูแล้วใน ในวอร์ดในอะไรมันไม่ ไม่มีไข่เลยอะ